หอมข่าหอมตะไคร้ค่ะ
อืม
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง ว้าน้ำลายไหลแล้ว
<chuckles>
อืม อืม ใส่บักนัดพร้อม
แม่นค่ะ
อืม
จะให้ความหวาน
อืม บักนัด บักขาม บักเขือนั่น อืม
ค่ะ บักนัดบักขามบักเขือบักนาวค่ะ
อืม เอา
ตัดกันข่าตะไคร้
อืม
เป็นตำรวมค่ะ
ตำรวม
ตำกล้วยตำรวม
เพราะว่า ใส่แต่กล้วยอีหลีนี่มันก็
บ่ได้ค่ะมันฝาด
มันฝาดเนาะ
แล้วมันก็สิบ่แซ่บพร้อมค่ะ
มันฝาด อืม อีหลีแหละ มีแต่กล้วยฝาดไปเรื่อยเลย อันนี้มันสิได้รสเปรี้ยว รสฝาด รสหวาน
แม่น
รสหยังพร้อมครบ
มันสิเป็นตัดรสมันสิเป็นรสกลมกล่อมไปเลยค่ะ
อืม
ค่ะเป็นนี่อยู่ใส่ อ้าวเป็นผู้ก็เปิดร้านเองเด้
<chuckles> ว้าย
หาไล่บอกเออไปหัน
แซ่บ อืม ใส่โลด ใส่หลายแซ่บหลาย
ว่า
ใส่น้อยแซ่บน้อย <chuckles> นัวๆ <chuckles>
ไม่ได้บางอยู่นี่ อยู่นี่มันอยู่สำนีของ
เออ
ปลาแดกก็โหน่งๆเลยค่ะ
เออ นงๆมา เออ
กับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแหล้ว
โอ้ย
ข้าวเหนียวคุย
พอได้เป็นไห้อยู่มัน
จอดรถได้วับเหลียวมา โอ้ยฮู้แล้วบัดนี้วะ
มาซื้อได้เด้อค่ะพฤหัสฮอด
รู้แล้ว
เอาถุงมาเทเอาซะลงเดี๋ยวละ
อาทิตย์ อยู่หม้องนี้ล่ะค่ะ
อืม
แบ่งเครื่องกัน
ซิมบ่ค่ะ
บ่ค่ะ ปกติขายอยู่ตรงไหน
จะ
อัน
หลักๆคืออยู่นี่แหละค่ะ
อืม
แล้วก็กับต่ำเวลาเขาออกบูธน้ำจังหวัดพื้นที่น้ำหยังไหมค่ะน้ำหน่วยงาน
โอ้ ก็แสดงว่าเจ๋งอยู่เดะนี่เนาะ ไปไปเรื่อยอะ
<chuckles>
แสดงว่า
ออกไปออกบูธน้ำอันหน่วยงาน
เออ อา ความแซ่บนี่คักอยู่ การันตี
มีถ้วยใส่ให้ด้วย
เอ อมีถ้วยใส่ให้ด้วย ง่ายมาก กินไม่หมดปิดฝาไว้
ค่ะ ปิดฝาไปกินบ้านได้อีกค่ะ
<chuckles> ค่ะ
กินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้กินตอนเช้าอีกได้เด้อค่ะ
โอ้
การันตีกินได้เลยเพราะว่าส่วนเขาเจ้าลางคนเพิ่นซื้อไปใส่จังหันก็มี
มีหมดนั่นล่ะ อืม ใส่ฮอดจังหัน
แม่นค่ะเพิ่นใส่
<laughs> หลวงพ่อน่ะนะ หลวงพ่ออยู่วัดกระสัน
แม่น
<chuckles> เออ เอาค่ะ อืม มา เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว <chuckles> ค่ะ แซ่บๆๆๆอืม โอเค
ผ่านมาอีกมาซื้อได้เด้อค่ะ
ค่ะค่ะได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ